มาโฟกัสกันต่อนะคะ วันนี้อยู่กับ Majestec ค่ะ หรือว่ามุ้งลวดนิรภัยอยู่กับคุณลิก้า พูดคุยมาบ้างบางส่วนถึง background เธอในเบรกที่แล้ว
ครับอืม ทีนี้ก็ผมพอสังเกตแล้วว่า Majestec เนี่ยมีข้อดีของผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าตอนนี้คนรู้จักยังไม่มาก
อืม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณลิก้ามีการใช้สื่อประชาสัมพันธ์หรือว่าส่งเสริมการตลาดยังไง พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
เอ่อต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราเอา
อืม
result back กลับมาก่อนเนาะเพื่อที่จะเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นทำไมเราถึงได้ทำสื่อนั้นๆนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็คือจริงๆยอดขายของเราเนี่ยมันจะมาจากงานอีเวนต์นะคะอันดับสองพวกเว็บไซต์นะคะอันดับสามก็จะเป็น
ครับอืม อืม
word of mouth
อืม
นะคะ การทำการตลาดเริ่มแรกตอนแรกเนี่ยที่ที่ทำเนี่ย คือเราด้วย Product เราต้องจับต้องถึงจะรู้ว่าเอ้ยมันคืออะไร
อืม
พูดเฉยๆเขานึกไม่ออก
อืม อืมอืม
เราเลยต้องไปออกอีเวนต์
อืมครับ
ตาม งานต่างๆ ซึ่งตอนแรกตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอีเวนต์ไหนจะ work
อ่าครับอืม
เราก็ออก
หมดเลย
เหมือนไปไปหมด
ออกหมดเลย
<laughs> ทุกอย่าง
เลยไปทุกเดือนเลยเพื่อ
เออ
เลยฮะ
ให้ลูกค้าเนี่ยมันเหมือนกับให้เขาได้สัมผัสสินค้าจริง ให้ให้เขาเห็นบ่อยๆ
อืม
ว่าอ๋อมันมี product นี้นะ อยู่ในงานนี้ไปเจอไปเจอไปเจอ
ค่ะ
คืออย่างน้อยให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันเป็น product ใหม่
อืมครับ
เอ้ยมุ้งลวดนิรภัยเออแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักอะไรมาก
อืม
ค่ะ
เราก็ทำตรงนี้ก่อน
อืม
ทีนี้การออกอีเวนต์เนี่ยก็จะมีสองอีเวนต์ใหญ่งานบ้านและสวนงานสถาปนิกนี่ค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วที่สำคัญคือไม่เพียงแต่โชว์ product เรา โชว์ ให้ลูกค้าเนี่ยทดสอบด้วย
ครับ
ให้ทดสอบความแข็งแรงความทนทาน
อืม
ทดสอบยังไงคุณลิก้า
ก็ลูกค้าจะขอโทษนะคะ จะถีบก็ได้
โอ้โห
จะถีบก็ได้จะใช้ไม้เบสบอลทุบอย่างน้อยเนี่ยให้ลูกค้าได้รู้ว่า เอ้ย
ครับ
มันมันมันทนทานจริงนะ
อืม
เพียงแต่ว่าใน ในการแล้วก็ในการออกอีเวนต์แต่ละอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ลูกค้าคือพยายาม เก็บรายชื่อลูกค้า
อืมครับ
เพราะว่าไม่ไม่เพียง
อืม
อืม
แค่ว่าให้ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมา
ครับ
อ้าวแล้วเราจะตามลูกค้าตาม follow up งานยังไง
เออ
ใช่ใช่
เออนี่สำคัญนะ
นะคะ
อืม
เราก็ต้องมีการลงทะเบียน
เออ
lead เอาไว้
ครับ
นะคะว่าลูกค้าเนี่ยมีความสนใจอะไรยังไงบ้างสนใจจะ
ค่ะ
อืม
ติดตรงจุดไหนอะไรยังไง แล้วเราหลังงานปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการกระจาย
อืม
lead ให้กับทีมเซลล์เพื่อ follow up ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ได้แนะนำสินค้า
อืม อ
เออ
อ่านี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะคะ
ืม
ส่วนจริงๆเราทำทั้ง above และ below นะ
ครับ
อ่าแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเราก็ทำในส่วนของเว็บไซต์
อืมครับ
เริ่มเริ่มเมื่อก่อนเนี่ยเว็บไซต์ก็เหมือนเป็นหน้าตาแบบหน้าตาธรรมดาธรรมดา
อืม ครับ
เราก็เริ่มเอ่อ renovate เดี๋ยวเดี๋ยวจะ renovate อีกละ
อืม เปลี่ยนโฉม
เออ
อ่าเปลี่ยน
เว็บไซต์ให้
ต้องเปลี่ยน
โฉม
น่าสนใจ
บ่อยๆ
ใช่
มาก
เทคนิคการ
แล้ว
ขึ้น
ทำเว็บ
ก็อย่างที่บอกค่ะ
อืม
โลกออนไลน์มันกระจายได้เร็วใช่ไหมคะเราก็ทำเว็บไซต์เนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ให้ให้ทำ เอส อี โอ บ้าง
ครับอืม
นะคะในเพราะว่าด้วยงบประมาณเราในตอนเริ่มแรกเนาะยังไม่ได้ขายของเลย เราก็มี
อืม
จำกัด เราก็ต้องเอ่อ เลือกเอาว่าเราจะทำอะไรเพื่อให้มันไปกระจายให้คนรู้จักมากที่สุดก่อน
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะก็จะมี
ให้คน search ในอินเทอร์เน็ตแล้วเจอเรามากขึ้นใช่ไหม
ใช่อย่างน้อย search ปุ๊บ
คำว่ามุ้งลวดอืม
มีเบอร์โทรศัพท์ โทรกลับมา
ครับ
อ่า
เราก็โอเคอธิบายลง
อืม
record ไว้เสร็จ follow up คือมันให้มันเป็นวงจรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราจะพยายามอัปเดตการติดตั้งให้ลูกค้าได้เห็นว่า เพราะ product ของเราเนี่ยมันมันมีทั้งบานมันมีหลายชนิดนะคะ
ครับ
ประตูหน้าต่างบานเลื่อนบานเปิดมีทุกบานเลยที่
อืม
อืม
ประตูหน้าต่างกระจกเขามี
อืม
อืม
อ่าเรามีชนิดชนิดตรงนั้น ลูกค้าก็สามารถจะดูได้ว่าการติดตั้งลักษณะบานนี้ติดตั้งแล้วเป็นยังไงสวยงามแบบไหน
อืม
เราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
ผมเข้าไปดูแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมีวิดีโอให้ดู
เหมือนกัน มีหลากหลายรูปแบบประตูบานเฟี้ยมบานเดี่ยวบานคู่
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นน่าสนใจเลยเอาเอาทั้งสามสามสื่อก่อนอย่างแรกคืออีเวนต์ตอนแรกเรา
อ่า ค่ะ
อืม
กวาดไปหมดเลยสุดท้ายแล้วเรามองว่าสินค้าของเราเหมาะกับอีเวนต์แบบไหนคะ
ค่ะ สินค้าของเราจะเหมาะกับมีสองอีเวนต์ใหญ่คืองานสถาปนิกกับงานที่เป็นบ้านและสวน
อืม
อ๋อโดยตรง
นะคะ
อืม
เลย
ใช่เพราะว่างานสถาปนิกเนี่ยจะเน้นกลุ่มของสถาปนิกเลยชื่อก็บอกใช่ไหมคะ
ครับใช่
ค่ะ
แล้วก็จะมี
ครับ
ตามบริษัทต่างๆบริษัทรับสร้างบ้านแล้วก็จะมีการจัดซื้อ
อืม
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 แผนกที่หาวัสดุ
ครับอืม
ก่อสร้างอะไรต่างๆพวกนี้ที่มาเดิน
อืม
ซึ่ง timing ของงานนี้จะอยู่ช่วงประมาณพฤษภา
ครับ
อืมกลางปี
พฤษภาแต่ใช่ค่ะแต่บ้านและสวนเนี่ยจะอยู่ประมาณตุลา
อืม
อ๋อ
แต่บ้านและสวนเนี่ยจะเป็นงานสำหรับ end user คือ
ค่ะ
เจ้าของบ้านบางทีมาเดินดูเองนะคะ
อืม
อืม
หรือมาดูอีกรอบจากงานสถาปนิก
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
timing มันจะกำลังดีเลยเพราะ
ใกล้ๆกัน
เออ
ว่าช่วงสถาปนิกบางทีบ้านเนี่ยกำลัง
อืม
กำลังสร้างอ่ามีกำลังสร้างหรือ
กำลังสร้างอยู่
อืม
ยังไม่สร้าง
อ่า
ครับ
พอยังไม่สร้างปุ๊บมาเจอเราอย่างน้อยเนี่ย ให้เราได้เข้าไปเป็นสเปคบ้านเขา
อ่า
อืมครับ
ไว้ก่อน นะคะ
อืม
แต่พอพอบ้านและสวนปุ๊บก็บ้านเสร็จแล้วหา
end user
ใช่หาของที่จะ
อ๋อ
ตกแต่งต่อเติม
ตกแต่งต่อเติม ซึ่งมุ้งลวดของเราต้องเข้าช่วงหลังอยู่แล้ว
ใช่
อืมใช่
ติดตั้งช่วงหลังบ้านเสร็จ
ทำ ต้องเข้าหลัง
แต่โครงสร้างเสร็จก่อนอืม
ทำกระจกนะคะทำทำกระจกอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยได้ทั้งสองกลุ่ม
พอดีเดะเลยลง
อ่า
อืม
ล็อกเลย
ค่ะค่ะเราก็คือเรียนรู้มา
ค่ะ
อืม
ว่าเอ๊ะสองงานเนี้ย work
ก็เลยมีทุกปีปีละสอง
อืม
เรามีทุกปีเราเริ่มตั้งแต่
รอบ
สองพันเจ็ดละที่ที่เราเริ่มเริ่มเอ่อลองมาลองตลาดดูนะคะตั้งแต่
อ่า ค่ะ
อืม
สองพันแปดเนี่ยแล้วเราก็มีมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
เว็บไซต์เนี่ย
เว็บไซต์
ตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนพอเราทำแล้วรวมทั้ง Facebook ด้วยนะคะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ จริงๆตอบโจทย์มากเหมือนกันนะคะเพราะว่า
อ่าคนเข้ามาทางนี้ค่อนข้างเยอะ
ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่า ถ้าเรามีความสนใจอะไรเราอยากรู้อะไร เราต้อง search หา
อืม
นั่นคือคุณมีความสนใจละ
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดูเราไปขายของยัดเยียดให้เขาไม่ใช่แต่นี่เขา
ครับ อืม
วิ่งมาหาเรา
อืมโอกาสมากขึ้น
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ Facebook เว็บไซต์พวกนี้ทุกเพศทุกวัยเลยที่
ได้หมด
ครับ
จะเล่น
เลย
อย่างน้อยเนี่ยกลุ่ม
อืม
target ของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ ยังไม่ใช่กลุ่มที่มีกำลังซื้อคือยังไม่ใช่คนจ่ายอะ
อืมครับ
สมมติลูกลูกยังไม่ใช่คนจ่าย
อืม อืม
แต่เขาก็มีอิทธิพลกับพ่อแม่
อืม
เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
พอเห็นปุ๊บอ้าวไปบอกพ่อแม่เอ๊ะ
ค่ะ
อืม
เออเนี่ยเห็นเห็น product นี้ไหมลองลองลองเรียกเขาเข้ามาดูไหมหรือเราลองไปดูโชว์รูมไหมอ่ะคือคือมันมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะคะ
พอเป็นเว็บไซต์เป็นสื่อพวกนี้จะงบลงทุนค่อนข้างน้อยแต่งบมาหึมาเนี่ยจะไปอยู่กับสื่อไม่
ค่ะ น้อยกว่า
ทีวี
ว่าจะเป็นทีวีสิ่งพิมพ์ตรงนี้เราคิดว่าเราเราลงทุนไปเนี่ยถ้าแนะนำผู้ประกอบการการประชาสัมพันธ์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
product ใหม่ๆแบบนี้ควรลงสื่อยังไงบ้างกับสื่อที่ต้องใช้งบเยอะ
คือต้องเลือก
ครับอืม
ต้องต้องต้อง select อะค่ะว่าสื่อไหนที่ตรงกับเป้าหมายเรา
อืม อืม
แล้ว คุณเลือกสื่อสื่อนั้น ให้มัน continue อย่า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 งอย่างเช่น magazine ของเราเนี่ยเราก็จะลงทั้งบ้านและสวน Living อี ที ซี เราลงเยอะมาก
อืม
แล้วก็หนังสือพิมพ์คุณลองลงไปสักสองครั้งก่อน
อืม
อืม
ดูว่ามันมี feedback ไหม
อืม
มันจะมีลักษณะที่ว่าลูกค้า call in เราเรียกว่า call in
ครับ
เราเขา call in เข้ามาแต่ไม่เกิดยอด
อืม
อื
แค่โทรมาถาม
ม
อืม
กับที่ สื่อโทรมาน้อยจากสื่อเนี้ยโทรมาน้อยแต่ใช่เลย
ได้
คือซื้อเลย
อืม อืม
ฉะนั้นสมมุติถ้าคุณจะเลือกหนังสือพิมพ์คุณเลือกไปก่อนหนังสือพิมพ์ อ่าหรือคุณจะเลือก magazine คุณเลือกก่อน magazine ถ้าถ้าในกรณีที่งบน้อยจริงๆนะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นวิทยุหรือทีวีตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
เอ่อ ค่อนข้างสูงราคาจะสูงคุณอาจจะถี่ได้ไม่มาก
อืม อืม
ฉะนั้นอาจจะ
ครับ
ของด้วย product มันแล้วแต่ product ด้วยอย่างของของของลิก้าอย่างเงี้ยอย่างทีวีคนก็ไม่ของเราไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะเหมือนแบบนั่งดูเป็นเป็นโฟกัสแบบดูแบบโฆษณาอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่อะค่ะเพราะว่าของเราต้องอ่านรายละเอียด
ไปโฟกัสตรงนั้น อืม
อืม
อืมแล้วที่สำคัญต้องสัมผัสและทดสอบด้วยนะ
ใช่เรา
อืม
นะคะ
ต้องอ่านรายละเอียดผมเนี่ยพออ่านรายละเอียดเราก็ต้องลงอะไรที่อาจจะเป็น
อืม
advertorial อะไร
อืม
อ่าค่ะ
อย่างนี้ อ่าในหนังสือให้อย่างน้อยให้รู้ว่ามันคืออะไรอย่างในทีวีเนี่ยเขาอาจจะได้แค่ว่าแวบเดียวเอ๊ะมุ้งลวดมามุ้งลวด
อืม
อ่า
นิรภัย Majestec
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรบอกเบอร์โทรปุ๊บ
อ่า โทรมา
อืม
อ่ะนั่นแหละคืออันนั้นก็คือวัตถุประสงค์แค่ว่า เฮ้ยมันคืออะไรให้ให้แค่แค่สะดุดอ่ะอ่าสงสัยสะดุด
เออ สงสัย อ่า
อืม
เพราะงบน้อยไง
ค่ะ
มันพูดมากไม่ได้
ครับ อืม
<laughs> ใช่ไหมคะก็สะดุด
<laughs> กรอบหนึ่งก็หลายตังค์ละ
อ่าใช่สะดุดปุ๊บว่ามันคืออะไรปุ๊บก็โทรมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
จำเบอร์โทรปุ๊บโทรมาแล้วทีนี้เราก็ไล่ไล่ยาวละ
อืม แล้วทีนี้ในในสามสื่อที่เรา
อ่า
อืม
ว่าเนี่ยทั้งเว็บไซต์ทั้งออกบูธแล้วก็เทลทัศน์เนี่ยลูกค้าเรามาจากสื่อไหนมากน้อยเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะของเรา
มีการสำรวจอืม
ของเราหนึ่ง อีเวนต์เลย
อีเวนต์เลย
การออกอีเวนต์
อืมหลักๆเลย
ใช่ค่ะอันที่สองเว็บไซต์
อืม อืม
อันที่สามที่ต้องพูดถึงคือ word of mouth
ครับอืม
อื ม
word of mouth เนี่ยคือมาจากลูกค้าที่ บอกต่อ
อืม
โดยที่กลุ่มลูกค้าของเราค่ะจะเป็นถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ ไม่ได้มีจำนวนมากไม่ได้แมสมากด้วยด้วยราคาของ
อืม
อืม
สินค้าเราด้วยความพรีเมียม
ค่ะ
อืม
อะไรต่างๆมันก็ไปพร้อมกับคุณภาพนะคะ
ครับ อืม
กลุ่มนี้เนี่ยกำลังซื้อมหาศาล
อืม
อืม
เราก็ต้องเขาเรียกอะไรต้อง keep in touch กับกลุ่มลูกค้า
อืม
อืม
เราต้องมีบริการที่ดี
อืมครับ
ทั้งก่อนและหลังเพื่อที่พอเขาประทับใจปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมาซื้อสำหรับบ้านหลังที่สองหรือชั้นสองลูกค้าด้วย
อืม ลูกค้าเหล่านี้ปกติแล้วเราต้องเดินทางเข้าไปหาหรือว่ารู้จักเรา word of mouth
เอ
มาจากทางไหน่คะ
อ มีเอ่อส่วนมากเนี่ยต้องบอกเลยว่า ของเราไม่ค่อยได้เดินเข้าไปหาลูกค้านะ
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าเราต้องพยายามสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้ว เขาก็จะโทรเข้ามาส่วนมากจะโทรเข้ามาถามก่อนอาจจะให้เลขา
อืม
หรือสถาปนิกวิศวกรอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
โทรเข้ามาถามหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไป
อืม อืม
present
อืม
กับไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกหรือเจ้าของบ้าน
อ่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างทุกอย่างที่เวลาเราโดยเฉพาะคุณลิก้านะเข้าไปดีลงานเข้าไปขายมันจะจบทันทีเลยไหมคะหรือว่ายืดเยื้อ
แล้วเราค่ะ ค่ะ อืมถ้าลิก้าขายเนาะ
เทคนิคในการขายอ่า
เอ่อในการขายเนี่ยลิก้าพยายามจะดึงลูกค้ามาที่โชว์รูม เพื่อให้เขาเห็น
อืม
เก่งนะ
เห็นภาพใช่เออ
เพื่อให้เขาเห็น
เออ
คือเวลาเราคุยโทรศัพท์เราสแกนรู้ละ
อืม
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้ามีความสนใจกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะปิดได้
อืม
อืม
แล้วก็ดึงลูกค้ามาที่โชว์รูมพยายามให้เขาเห็นของจริงปุ๊บเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามาที่โชว์รูมปุ๊บ ซื้อทุกรายจะมาก
โอ้โ
อ๋อ
น้อยต้องซื้อทุกราย
ห
มืออาชีพเลย
มัน คือมั่นมั่นใจเพราะว่า
อืมอืม
เออเออ
ในส่วนนี้เนี่ยเราก็ไม่ใช่เฉพาะลิก้าเนาะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะให้ทีมขายของเราซึ่งทีมขายของเราเนี่ยเเขาก็ จะไม่ใช่แค่ขายของเราเรียกว่าเป็น security advisor
อ
นี่ที่
ไม่ใช่ sales
ืม
ปรึกษา
อืม
sales sales salesman ไม่ใช่เพราะว่าเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยลูกค้าจะรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เออเหมือนกับว่าจริงๆเราอยากขายนะเราอยากขายอยากขายแต่พอเป็น
อืม
security advisor เราต้องสวมบทบาทคือการเป็นผู้แนะนำให้คำปรึกษา
อืม
อืม
ลูกค้าจะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเขาไม่ได้เข้ามาขายของ
อืม
แบบยัดเยียดไม่ใช่เขาก็อยากจะถามอยากจะซื้อ
อืม
นั่นแหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของการที่จะขายของได้
อ
อื
ื
มให้
ม
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนลุ
ดูเป็นมิตร
อืม
ค
ต้องเรียกว่าจริงๆสินค้าของคุณลิก้าเนี่ยตอบโจทย์หลายเรื่องเรื่องความปลอดภัยเ
ค่ะ
อืม
รื่องความสวยงามแล้วก็บริการหลังการขายด้วย
ค่ะ ใช่สำคัญ
มัน
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่คือ ถ้าเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยความจริงก็ต้องการต้องการสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว เนาะถ้ามีโอกาสจริงๆ
ค่ะ
จะเรียกว่าเดินหาด้วยซ้ำว่าสินค้าอย่างนี้มีอยู่ตรงไหนได้
อืม
ค่ะ
บ้างพอมาเจอ ยิ่งมาเจอของการนำเสนอ
อืม
ในภาพที่แท้จริงเนี่ยการตัดสินใจก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ยอมจ่ายโดยไม่ต้องคิดเลยถ้าปลอดภัยได้จริงๆนะคะ
อืม ใช่ ใช่ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคุณแชร์
อืม ค่ะ
พอสินค้าที่ดีคุณมีคุณภาพอย่างเงี้ยการเข้าตลาดเรา เป็นผู้นำในการตลาด
อืม
ค่ะ
ทีนี้ผู้ตามอื่นๆในตลาดเนี่ย มีเข้ามาตลาดมากน้อยเพียงใดแล้วเรามีการป้องกันหรือว่าแข่งขันยังไงได้บ้างครับอืม
ค่ะ คือเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองไทยนะคะ
อืมครับ
คือที่ที่นำนวัตกรรมนี้เข้ามา ซึ่ง ปีที่แล้วต้องบอกปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะมีเจ้าอื่นๆเนี่ยคือพยายามทำเลียนแบบ
อืม
แต่ไม่เหมือนอยู่แล้วนะคะในเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็มีบ้างแต่ต้องบอกเลยว่า
อืม
เอ่อเราไปเจอนี่คือเราก็ไปเจอจากที่ลูกค้ามาคุยถามข้อมูลเราบ้างอะไรต่างๆบ้างเนี้ยค่ะก็จะมีการบอกว่าเป็นเป็นมุ้งลวดนิรภัยซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เรียนไปในตอนช่วงช่วงแรกนะคะว่า
อืม อืมครับ
คำว่านิรภัยจะต้องผ่านสามเทส
อืม
จำได้ไหมคะที่มีการกรีดการกระแทกซึ่งถ้าคุณไม่ผ่านแล้วคุณไม่มีใบรับรอง
อืมครับน่า
คุณเรียกนิรภัยไม่ได้
อื
อื
ม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ม
เอ่อเราก็จะบอกลูกค้าว่า ก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยให้ให้ศึกษาข้อมูลก่อนบางทีลูกค้าจะไม่ค่อยทราบว่า
ครับ
เพราะเพราะหลายๆเจ้าจะแอบอ้างเราเหมือนกัน
ค่ะแล้วของ
อืม
อ่า
เราเองก็มีสินค้าหลายรูปแบบด้วยบางครั้งก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะอาจจะเป็นหนึ่งในรูปแบบของทางบริษัทหรือเปล่า
ใช่ คือจริงๆทำคล้ายทำคล้ายรูปลักษณ์ทำคล้ายแต่ว่าไม่ไม่ไม่
ทำคลายแต่ไม่เหมือนซะทีเดียว
คือจับจับต้องก็รู้ดูก็รู้แหละว่าว่ามันไม่ได้
ค่ะ
อืม
คุณภาพอะไรเงี้ย
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อถึงการปรับตัวเมื่อมีคู่แข่งเข้ามานะ
อืม
ค่ะ
คะทางบริษัทเองปรับตัวยังไงรวมทั้งจะบอกต่อ เอส เอ็ม อี ที่กำลังทำของลักษณะคล้ายๆกันถ้าคุณจะทำคุณจะทำแบบไหนถึงจะดีต่อวงการธุรกิจแบบเดียวกันนะคะช่วงหน้าเราพูดถึงอนาคตด้วยนะคะว่าคุณลิก้ามองอะไรไว้ต่อไปในอนาคตครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับช่วงหน้าห้ามพลาด
ทีนี้เห็นคุณลิก้าก็ทำงานผ่านประสบการณ์มาเยอะรวมทั้งกับ Majestec ที่ลุยมาตั้งแต่ต้นด้วยนะคะตอนนี้มีปรัชญาที่คิดว่าน่าจะเป็นกุญแจความสำเร็จในการทำงานของคุณลิก้าไหมคะถ้ามีนี่เป็นยังไง
ค่ะ
ในการเดินธุรกิจมาเนี่ยไม่ทราบว่า ในในกรณีของเราก็มีจุดแข็งเยอะ แล้วเราเคยที่ประสบปัญหาทางธุรกิจในเรื่องของการทำแล้วเราแก้ฝ่าฟันมาได้เป็นยังไง
ฝากเป็นข้อคิดของการทำธุรกิจของผู้ประกอบรายอื่นด้วยว่าเรื่องบางเรื่องถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้
อืม
อืม
ทัศนคติที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะถูกฝังมานานมันเปลี่ยนไม่ได้อย่าเสียเวลา
ครับ